สวัสดีค่ะ ครูไอซ์จากคริสตจักรเด็กใจสมานรามคำแหงหกสิบแปดค่ะ คิดถึงทุกๆคนมากเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ยังจำที่ครูไอซ์เคยบอกได้ไหมเอ่ย ว่าให้เราระมัดระวังตนเองและป้องกันการติดโรคระบาด ไม่ว่าจะเป็นการกินร้อนช้อนตัวเอง และใส่หน้ากากอนามัยอยู่เสมอ ไม่ว่าเราจะจับหรือทำอะไร ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนทุกครั้ง หรือใช้เจล แอลกอฮอล์ล้างมือทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลานะคะ เอาละค่ะ ในวันนี้ครูไอซ์จะมาแบ่งปันพระคำอยากให้เด็กๆทุกๆคน ร่วมใจกันอธิษฐานและให้หลับตานะคะ ให้ทุกคนหลับตาค่ะ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่เราได้มาเข้าเฝ้าพระองค์ และได้มาฟังพระคำพระวจนะของพระองค์ ขอโปรดทรงสดับฟังและให้เด็กทุกคนได้เข้าใจและเรียนรู้ถึงพระคำที่เราจะรับฟังในบทของซามูเอลด้วย เรามอบและต่อไปไว้กับพระองค์ให้เราจะเข้าใจถึงพระคำของพระองค์และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ เรามอบและต่อไปไว้กับพระองค์อธิษฐานในพระนามเยซูคริสต์เจ้า อาเมน แต่ก่อนอื่นเลย ครูไอซ์จะนำเด็กๆทุกๆคนเล่นเกมเกมหนึ่งก่อนค่ะ เกมนั้นมีชื่อว่า ทายซิเสียงอะไรเอ่ย กติกาง่ายๆมากเลยค่ะ ครูไอซ์จะให้เด็กๆตั้งใจฟังเสียง และให้ตอบภายในสามวินาที ให้ทายว่าเสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงของอะไร มีทั้งหมดห้าข้อด้วยกันค่ะ เด็กๆคนไหนตอบถูกครบห้าข้อ ครูไอซ์จะให้คะแนนไปเลย อย่างน้อยหนึ่งคะแนน เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันดีกว่า เสียงที่หนึ่ง ว้าว ง่ายมากเลย หนึ่ง สอง สาม เสียงของแพะนั่นเอง อ่า ข้อสองเลยดีกว่าค่ะ ข้อสอง โอ้ หนึ่ง สอง สาม เสียงของออดโรงเรียน โอ้ เด็กๆทุกคนต้องรู้แน่นอนเนาะ ข้อที่สามค่ะ อ่า เสียงคล้ายๆเมื่อกี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม เสียงของระฆังค่ะ และข้อที่สี่ เสียงนั้นก็คือ สอง สาม เสียงของไซเรนรถตำรวจและข้อสุดท้ายเรามาฟังด้วยกันนะคะ เสียงแอบน่ากลัวนะคะตอบหนึ่ง สอง สาม นั่นก็คือเสียงหมาป่ากำลังหอนนั่นเองเอาละค่ะเด็กคนไหนตอบครบห้าข้อได้บ้าง อ่าตบมือเยี่ยมมากเลย เสียงเหล่านี้นะคะเป็นเสียงที่เราเคยได้ยินในชีวิตประจำวันหรือในภาพยนตร์หรือเราเคยฟังหรือได้ยินที่อื่นๆแต่ถ้าหากเป็นเสียงที่เราไม่เคยได้ยินแล้วล่ะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่านั่นคือเสียงของใครเดี๋ยวครูไอซ์จะนำเด็กๆทุกคน ไปฟังพระคัมภีร์กันนะคะ ในพระคัมภีร์ที่ครูไอซ์จะแบ่งปันนะคะจะอยู่ในหนึ่งซามูเอลบทที่สามตั้งแต่ข้อหนึ่งลากยาวจนถึงข้อที่สิบสี่เลยค่ะ ในสมัยพระคัมภีร์จะมีอยู่ครอบครัวหนึ่งเขามีภรรยาชื่อว่านางฮันนานะคะซึ่งแต่งงานกันมานานแล้วหลายปีแต่ทั้งสองคนก็ยังไม่มีลูกดังนั้นนางฮันนาจึงไปที่พระวิหารเพื่ออธิษฐานร้องทูลขอต่อพระเจ้าเพื่อให้ตนเองนั้นได้มีบุตรชายและได้สัญญาไว้ว่าจะให้บุตรชายเป็นผู้รับใช้พระเจ้า และทันใดนั้นเมื่อเวลาผ่านไปนางฮันนาก็ได้ตั้งท้องและคลอดบุตรชายได้ตั้งชื่อบุตรชายนั้นว่าซามูเอล เมื่อเวลาผ่านไปซามูเอลโตขึ้นนางฮันนาก็พาบุตรชายของนางมาหาปุโรหิตชื่อว่าเอลีเพื่อที่เขาจะได้เรียนรู้และเติบโตเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า และหลังจากนี้ครูไอซ์จะมีเหตุเหตุการณ์หนึ่งหลังจากที่ซามูเอลได้เข้าไปในพระวิหารแล้วเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ
ซามูเอลเอ๋ย ดึกมากแล้ว เจ้าจงไปนอนในห้องของเจ้าเถิด
ขอรับท่านเอลี
บะไปนอนปะ ข้าไปนอนแล้วเหมือนกัน
Coffee Coffee
ซามูเอลเอ๋ย ซามูเอลเอ๋ย
Coffee ฮะ เมื่อกี้ใครเรียกเรา หรือว่าจะเป็นท่านเอลี เรารีบไปหาเขาดีกว่า ท่านเอลี ท่านเอลี ข้าพเจ้าอยู่นี่ ท่านเอลีขอรับ เอ้ย เราไม่ได้เรียกเจ้า จงกลับไปนอนเสีย เออ ขอรับ คอฟี่ คอฟี่
ซามูเอลเอ๋ย
อืม
ซามูเอลเอ๋ย
ฮะ ท่าน ท่านเอลี ท่านเอลี ข้าพเจ้าอยู่นี่ โอ้ย ลูกเอ๋ย เราไม่ได้เรียกเจ้า จงกลับไปนอนเถิด อ๋อ ขอรับ
ซามูเอลเอ๋ย ซามูเอลเอ๋ย
ท่านเอลีขอรับ ท่านเอลี เอ้ย ข้าไม่ได้เรียกเจ้า จงกลับไปนอนเสีย แต่ถ้าพระองค์ทรงเรียกเจ้า ให้เจ้าบอกว่า พระยาเวห์เจ้าข้า ขอตรัสเถิด เพราะผู้รับใช้ของพระองค์คอยฟังอยู่ ไปกลับไปนอน ขอรับ
ซามูเอลเอ๋ย ซามูเอลเอ๋ย
ขอทรงตรัสเถิด เพราะผู้รับใช้ของพระองค์คอยฟังอยู่
ดูเถิด เราจะทำสิ่งหนึ่งในอิสราเอล หูของทุกคนที่ได้ยินจะอื้อไป ในวันนั้นเราจะทำทุกสิ่งที่เรากล่าว เกี่ยวกับพงศ์พันธุ์ของเอลีให้สำเร็จ ดังนั้นเราจึงประกาศแก่เขาว่า เราเองจะลงโทษพงศ์พันธุ์ของเขาเป็นนิจ เพราะความบาปชั่ว ซึ่งเขารู้แล้ว เพราะบุตรทั้งสองของเขานำคำสาปแช่งมาสู่ตน และเขาก็ไม่ได้ห้ามปราม
เหตุการณ์ที่เราได้เห็นไปเมื่อสักครู่นั้น เป็นช่วงเวลา ที่ซามูเอลยังเป็นเด็กน้อยอยู่ เขายังไม่เคยได้ยินเสียงของพระเจ้า จึงทำให้คิดว่า เอ๊ะ นั่นคือเสียงของเอลีที่กำลังเรียกเขานั่นเอง แม้ว่าจะเป็นถึงสามครั้ง เอลีก็เอะใจว่าเขาไม่ได้เรียกซามูเอล แต่เสียงนั้นจะต้องเป็นเสียงพระเจ้า จึงได้บอกให้ซามูเอล พูดกับพระองค์ว่าขอตรัสเถิด พระผู้รับใช้ของพระองค์คอยฟังอยู่นั่นเองค่ะ ในเหตุการณ์นี้ พระเจ้าได้ทรงบอกสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ของอิสราเอลให้แก่ซามูเอลผู้รับใช้ของพระเจ้า ว่าพระองค์จะทรงลงโทษบุตรของเอลีที่ได้กระทำบาปและไม่ให้เกียรติพระเจ้า ดังนั้นพระเจ้าก็จะทรงมีแผนการ ที่ดี และ ยอดเยี่ยมสำหรับเราเช่นเดียวกันค่ะ แม้ว่าปัจจุบันนี้เราอาจจะยังไม่เคยได้ยินเสียงของพระเจ้า เพราะว่าเราอาจจะมัวแต่เล่นเกม ดูหนัง หรือทำอะไร อื่นๆ ที่ไม่ได้ใกล้ชิดหรือติดสนิทกับพระเจ้า ครูไอซ์อยากจะแบ่งปันหรือเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนได้เริ่มต้นเฝ้าเดี่ยว อธิษฐานนมัสการ เพื่อพระเจ้าจะมีสิ่งดีๆคอยบอกแก่เรา ไม่ว่าจะตรัสผ่านพระคัมภีร์ หรือตรัสผ่านคนรอบข้างมาบอก หรือถ้าเรากำลังเจอปัญหา และยังไม่มีคำตอบ พระเจ้าก็จะคอยช่วยเหลือเรา หรือตรัสผ่านคนอื่นๆ หรือได้ยินเสียงของพระองค์ได้โดยตรง วันนี้ครูไอซ์อยากให้เด็กๆทุกคนได้เรียนรู้ ว่าแม้เราจะเป็นเด็ก แต่พระเจ้าทรงอยู่ข้างๆเราเสมอ ครูไอซ์มีข้อท่องจำประจำสัปดาห์ให้เด็กๆทุกคน นำไปท่องกันนะคะ ทำท่าตามครูไอซ์ค่ะ ขอตรัสเถิด เพราะผู้รับใช้ของพระองค์คอยฟังอยู่ อีกรอบนะคะ ขอตรัสเถิด เพราะผู้รับใช้ของพระองค์คอยฟังอยู่ อยู่ในหนึ่งซามูเอลบทที่สามข้อที่สิบค่ะ และอย่าลืมท่องจำกันมานะคะ สวัสดีค่ะ